รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับนี่คือ
สวัสดีครับ
DigiLife ครับ ให้ชีวิตดิจิทัลเป็นเรื่องง่ายนะครับ เรากลับมาพบกันแบบนี้นะครับ ทุกคืนวันเสาร์เวลาเที่ยงคืนตรงที่นี่เช่นเคยครับ ช่อง Nation ที วี วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับผมอูแอสปินนายครับ
ผมแก่แอดณัฐพัฒน์ครับ
ก็กลับมาจาก ซี อี เอส แล้วนะครับผมไม่ค่อยสบายนิดนึงวันนี้เสียงแปลกๆหน่อย
ครับ เสียงไปเลยนะครับ แต่ก็นี่นะครับ
นะครับ
ก็พวกเราทำงานกันอย่างเต็มที่นะครับสดๆร้อนๆ
ครับผม
กลับมาจาก เอ ซี เอส ปุ๊บก็มาจัดรายการกันเลย
มาอัปเดตเทคโนโลยีกันต่อตลอดปีนี้เลยนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามพวกเราได้ด้วยนะครับ
ครับ
ผ่านทางโซเชียลมีเดียครับ ทาง Twitter แอท DigiLife ที วี ครับ
กดไลค์ด้วยนะครับที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ดิจิไลฟ์ทีวี ครับ
ช่วงแรกของรายการนะครับ เช่นเคยครับ ไปดูกันว่ารอบสัปดาห์ที่ผ่านมามีอะไรเกิดขึ้นบ้างในช่วง DigiLife Update ครับอัปเดตแรกนะครับ เป็นเรื่องของสมาร์ทโฟน จริงๆต้องบอกว่าหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยเรานึกถึงสมาร์ทโฟนหลากหลายยี่ห้อนะครับ
อืม
แต่ว่าหลักๆแล้วก็จะมี Samsung นะครับ แล้วก็มี
Apple
Apple
อ่ะมีหัวเว่ยโผล่ขึ้นมา
มี Huawei นะครับ
อ่า
ลืมแบรนด์หนึ่งไปนะครับ หายไปนานแล้วเหมือนกันนะครับ นั่นก็คือ Nokia
คือตั้งแต่ที่ Microsoft ซื้อไปปุ๊บ แล้วก็ดูเงียบๆเหงาๆจนสุดท้ายก็คือก็เหมือนเลิกทำไปแล้วล่ะอะอะไรเงี้ยอืม
ใช่ครับ ก็ เออ ก็เหมือนกับ Nokia เมื่อก่อนเนี่ยอยู่คู่กับโทรศัพท์มือถือ
ครับ
บ้านเรามานานนะครับ แล้วก็มีการไปอ่ามีมีดีลของ Microsoft เกิดขึ้น ก็จะมี Nokia ที่เป็นรุ่น Lumia ที่ใช้ Windows Phone ออกมา
ใช่ครับ
แต่พอกระแส Android แรงมากๆ Windows Phone เริ่มอยู่ไม่ได้เนี่ย ก็บอกว่าเอ๊ะแบรนด์ Nokia เงียบๆหายไปนะครับจนหลายๆคนลืมไปเลยล่ะ
ครับ
ไม่ได้พูดถึงนะครับ
อ่ะฮะ
ล่าสุดนะครับกลับมาเจอกับโฉมเครื่องของ Nokia ที่รัน Android เป็นรุ่นแรก
ครับ
นะครับเปิดเผยอยู่บนเว็บไซต์นะครับ ชื่อรุ่น Nokia หก หรือว่า Nokia เลขหกเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าตัวนี้ถือว่าเป็นโทรศัพท์มือถือของ Nokia ที่ใช้ระบบปฏิบัติการ Android เป็นตัวแรก
ฮะ
หลายคนก็ตื่นเต้นว่า Nokia จะกลับมาทำ Android อ่าจะกลับมาทำสมาร์ทโฟนหรือเปล่านะครับ
อืม
ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่า Nokia หก เนี่ยเป็นก็คือเป็นโทรศัพท์มือถือที่มีสเปคมาตรฐานทั่วๆไป
ฮะ
ราคาเริ่มต้นประมาณแค่ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง
คือแบบเหมือน starter อ่ะ เป็นรุ่นแบบรุ่นเริ่มต้น
ใช่ครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็เป็นหน้าที่ที่น่าเสียดายนิดนึงว่าเขาทำตลาดเฉพาะประเทศจีนเท่านั้น
ก็จริงๆตลาดใหญ่อะนะ มันเป็นตลาดที่ใหญ่มาก
อ่า
แล้วคิดว่าก็มันยังสามารถเข้าไปได้อยู่นะครับ
ใช่ครับ เขาเลยบอกว่า เอ๊ะ แล้วจริงๆ แล้วแฟนๆ โนเกียทั่วโลกยังมีอยู่นะ
ฮะ
ก็มีข่าวเปิดเผยมาอีกครับว่าในงาน Mobile World Congress ที่จะถึงในเดือนปลายเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเดือนหน้าเนี่ย
ใช่ครับ
นะครับโนเกียเนี่ยเตรียมแผนที่จะประกาศเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ ซึ่งน่าจะใช้ระบบปฏิบัติการ Android ที่ไม่ใช่ Nokia หก นี่ด้วยนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นการเปิดตัวสำหรับขายทั่วโลก
ฮะ ซึ่งต้องบอกนิดนึงว่าโนเกียที่ว่าตรงนี้นะฮะไม่ใช่โนเกียที่อยู่ไปอยู่ Microsoft นะฮะ
ครับผม
คือเป็นเป็นโนเกียเก่าที่ที่ดั้งเดิมอะฮะตรงนั้นนะครับผม
ใช่ครับ โดยที่โทรศัพท์ตัว โนเกียที่จะผลิตใหม่ แล้วก็ที่จะเปิดตัวใหม่เนี่ยจะผลิตโดยบริษัทที่ชื่อ เอช เอ็ม ดี Global นะครับ เป็นบริษัทของฟินแลนด์เนี่ยแหละที่ทำหน้าที่ผลิตฮาร์ดแวร์ให้กับโนเกีย
อือฮึ ครับ
ก็ต้องรอติดตามดูกันว่า โทรศัพท์โนเกียที่ใช้ Android รุ่นแรกที่จะวางขายทั่วโลกเนี่ยช่วงประมาณปลายเดือนกุมภาพันธ์น่าจะมีการประกาศรายละเอียดออกมา
อาจจะวางขายประมาณสักมีนาเมษาอะไรเงี้ยอะนะฮะ
อ่านะครับต้องรอดูกันอีกทีว่าสเปคเป็นยังไงราคาจะเริ่มต้นเท่าไหร่แฟนๆโนเกียก็เตรียมรอดูได้
แต่จริงๆต้องบอกว่าโนเกียเนี่ยเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างจะ strong อยู่แล้วแล้วก็มือถือคนรุ่นเราเนี่ยโตขึ้นมาเนี่ยเราจะคุ้นกับคำว่าโนเกียมาตลอดนะครับรุ่นมือถือรุ่นแรกแบบคนก็เป็นโนเกียด้วยเพราะฉะนั้นคือคิดว่าเรื่องของความเชื่อมั่นเนี่ยไม่น่ามีปัญหา
ครับ ใช่ครับ ครับผม
ต้องรอดูว่าจะ work ไม่ work นะครับ
อ่า
มาถึงอีกเรื่องนึงนะครับได้บอกว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมีกระแสเยอะมากเรื่องของว่าคนวงการทีวีเนี่ยคนเอ้ยเริ่มไปทำคอนเทนต์บนออนไลน์กันบ้างดีกว่าทำวิดีโอนะครับออก YouTube บ้างเดี๋ยวนี้ใช้ Facebook Live กันบ้าง
ใช่ครับ
นะครับล่าสุดนะครับก็มีการเขาเรียกว่าเป็นเหมือนข่าวลือนะครับข่าวลือของทาง Facebook ว่า Facebook กำลังพัฒนาระบบโฆษณา เพื่อที่จะให้เป็นโฆษณาเกิดขึ้นระหว่างที่คุณดูวิดีโอซึ่งตอนนี้ทุกวันนี้หลายๆคนเองอ่ะต้องบอกว่าตอนนี้นะฮะมันจะมีการดูวิดีโอสองแบบคือดูบน
อืม
YouTube
ฮะ
กับดูบน Facebook
ฮะ
ก็คือเปิด Facebook ก็ไล่ก็ดูไปเรื่อยๆ เขาบอกว่า Facebook เนี่ยพยายามจะหาวิธีในการที่จะสร้างรายได้ให้กับคนทำคอนเทนต์
ซึ่งเป็นที่น่าแปลกใจมากเพราะว่า
เออ
Facebook เนี่ยไม่เคยจ่ายเงินให้กับคนทำคอนเทนต์มาก่อนเลย
ปกติเนี่ยต้องมีคนคอนเทนต์แล้วปั๊มเงินเข้าไปเองอ่ะโปรโมทเองอะไรเงี้ย
ใช่ครับกลายเป็นคนทำคอนเทนต์ต้องจ่ายเงินให้ Facebook เพื่อโฆษณาคอนเทนต์ตัวเองเข้าไปอีก
ใช่
คนจะอ่านกี่ล้านครั้งจะแชร์กันกี่แสนครั้งเนี่ยคนทำคอนเทนต์ไม่เคยได้เงินจาก Facebook เลย
ใช่ครับ
อยู่ดีๆมาบอกว่าจะทำโมเดลโฆษณาสำหรับวิดีโอบน Facebook นี่ถือว่าแปลกประหลาดใจมาก
ใช่และโฆษณาของ Facebook เนี่ยในในในข่าวเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเป็นโฆษณาที่จะไม่เห็นก่อนที่คุณดูวิดีโอนะฮะคุณต้องดูวิดีโอไปก่อนแล้วจะเห็น
อ๋อครับ
เออนะครับก็ซึ่งน่าสนใจมากอันนี้ต้องบอกว่า Facebook เองก็ไม่ให้คำตอบนะครับว่าจริงหรือไม่จริงเพราะว่าเขาเริ่มบอกว่าปฏิเสธจากการให้ความเห็นทั้งสิ้นแต่มีความเป็นไปได้สูงมากนะครับเพราะว่าต้องบอกว่า Facebook เองเนี่ยทุกวันนับวันเองเนี่ยก็จะมีการใช้คอนเทนต์มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นแล้วก็เริ่มมีระบบของการถ่ายทอดสดเข้ามานะฮะแล้วก็จริงๆทุกวันนี้เนี่ยผมว่าจริงๆทุกคนเนี่ยก็จะเห็นภาพการถ่ายทอดสด ไม่ว่าจากคนดังจากเน็ตไอดอลจากอะไรโอ้โหผมว่าจริงๆทุกวันนี้ไลฟ์นี่เยอะมากเปิดดูว่าโอ้โหทั้งวันทั้งคืนนะครับก็เรียกว่าน่าสนใจครับถ้าเกิดเกิดขึ้นจริงคุณผู้ชมคิดว่าคุณผู้ชมอยากจะเห็นโฆษณาหรือเปล่าและถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนสร้างคอนเทนต์วิดีโอเนี่ยคุณคิดว่า
อืม อืม
เอ๊ะแบบนี้ work ไหม
เออ
เออแบบเฮ้ยโอเคนะทำคอนเทนต์แล้วปกติฉันเสียเงินเพื่อโปรโมทอันนี้ไม่ต้องละ
ได้เงินด้วยใช่สมมติคนดูเยอะคนดูเป็นล้านคนเราจะได้เงินกลับมา
ฉันได้เงินด้วยอ่ะเออ อ่ะ ซึ่งปกติโมเดลนี้คือจะเกิดขึ้นกับ YouTube แต่ตอนนี้คือ Facebook บอกว่าเอ้ยถ้าเกิด Facebook ทำด้วยอ่ะคุณยินดีจะทำคอนเทนต์บน Facebook หรือเปล่า
อ่ะ
อ่า น่าสนใจครับนะฮะ
ครับผมนี่คือ DigiLife Update นะครับแต่ว่าก่อนจากกันช่วงนี้เนี่ยเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมามีงาน ซี อี เอส เนอะที่ลาสเวกัสซึ่งผมเพิ่งกลับมาเนี่ยนะครับจริงๆงาน
ครับ อืม
ซี อี เอส เนี่ยก็จะมี gadget ต่างๆมากมายนะครับเรามีสรุปงานอยู่บน Facebook Page ของเราที่ DigiLife TV นะครับแต่วันนี้เนี่ยช่วง
ฮะ
DigiLife Report เนี่ยผมจะพาไปดูส่วนหนึ่งนะครับซึ่งเป็น gadget เทรนด์ใหม่ ในงานซี
อืม
อี เอส มาหลายปีแล้วนั่นก็คือรถยนต์นะครับรถยนต์อัจฉริยะเนี่ยมาอยู่ในงาน
ฮะ
ซี อี เอส เนี่ยสักพักละคือคือหลายปีพอสมควรแล้วก็เก่งกาจขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ได้รับความสนใจจากชาวเทคโนโลยีมากขึ้นเรื่อยๆว่าเอ๊ะเอ๊ะต่อไปเนี่ยรถยนต์เนี่ยมันจะมีเทคโนโลยีอะไรที่เกี่ยวข้องกับ
ฮะ
Connected World คือเราจะใช้แบบสมาร์ทโฟนหรือว่ารถยนต์จะขับเองได้เนี่ยหรือว่าเชื่อมต่อกับมนุษย์ได้อย่างไรได้แบบดียิ่งขึ้นนะครับ
ใช่ น่าสนใจ
ซึ่งรถยนต์เนี่ยมาอยู่ในงาน ซี อี เอส เหมาะสมกว่าไปอยู่ในงานมอเตอร์โชว์อีกเพราะมันเป็นรถยนต์คอนเซปต์
อืม
พวกนี้นะครับที่มาที่มาที่มาจัดแสดง
คือยังไม่ขายอ่ะ ยังไม่ได้ขาย
หรือว่าเทคโนโลยีบางอย่างเนี่ยกำลังทดลองอยู่ว่าเอ๊ะอยู่ในขั้นตอนการพัฒนานะ
อืม
พวกที่อยู่ในงานมอเตอร์โชว์อาจจะเป็นรถที่พร้อมขายแต่ว่าอยู่ในงาน ซี อี เอส เนี่ยชาวเทคโนโลยีจะสนใจอย่างมากนะครับวันนี้ไปดูกันครับว่าผมเอาอะไรมาฝากจาก
ใช่
ซี อี เอส ครับตอนนี้ครับผมยืนอยู่ที่หน้าบูธของ บี เอ็ม ดับเบิลยู ครับแบรนด์รถยนต์ที่ขนเอาเทคโนโลยีมาจัดแสดงที่งาน ซี อี เอส นะครับที่ถือว่าเป็นงานเทคโนโลยีระดับโลกเนี่ยเป็นประจำทุกๆปีเลยครับปีนี้นะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ได้ขนเอาเทคโนโลยีใหม่ๆที่เกี่ยวข้องกับยานยนต์รวมถึงที่เกี่ยวข้องกับการขับเคลื่อนด้วยตัวเองหรือว่า Self Driving Car เนี่ยมาจัดแสดงที่งานนี้นะครับแล้วก็เปิดตัวรถยนต์คอนเซปต์รุ่นใหม่ในชื่อ บี เอ็ม ดับเบิลยู i Insight Future ด้วยครับรายละเอียดจะเป็นยังไงนะครับตามผมไปชมพร้อมกันในบูธเลยครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู พระเอกของรถยนต์ในงาน ซี อี เอส ทุกปี จัดเต็มด้วยการเปิดตัวรถยนต์คอนเซปต์ บี เอ็ม ดับเบิลยู i Insight Future รถยนต์ที่นำเสนอแนวคิดใหม่ ว่าหากเรามีรถยนต์ที่สามารถขับได้ด้วยตัวเองแล้ว เราจะสามารถทำอะไรภายในรถได้บ้าง ซึ่ง บี เอ็ม ดับเบิลยู ได้เปิดตัวฟีเจอร์ที่เรียกว่า บี เอ็ม ดับเบิลยู Holo Active Touch เทคโนโลยีการควบคุมฟังก์ชันต่างๆในรถยนต์ ผ่านท่าทางต่างๆของมือเรา จากหน้าจอที่ถูกฉายขึ้นกลางอากาศภายในตัวรถในระดับเดียวกันกับแนวสายตาโดยที่เราไม่จำเป็นต้องสัมผัสส่วนใดๆของรถยนต์เลย ที่สำคัญคือตอนที่ผมใช้นิ้วจิ้มแตะภาพกลางอากาศนั้น จะมีคลื่นเสียง Sonic Wave พุ่งมาใส่นิ้วมือเพื่อให้เรารู้สึกเหมือนกับได้แตะปุ่มนั้นจริงๆกลางอากาศด้วย ส่วนบริเวณหมอนรองศีรษะของที่นั่งนั้น จะเป็นตำแหน่งของลำโพงส่วนตัว ที่จะมีเพียงแค่เราเท่านั้นในรถที่จะได้ยินเพลงนั้นๆที่เราเปิดทำให้ผู้โดยสารแต่ละคนสามารถฟังเพลงคนละเพลงกันได้ หรือถ้าจะคุยโทรศัพท์ก็จะไม่เป็นการรบกวนคนอื่นๆ ถือเป็นการควบคุมที่ล้ำยุคที่สุดในบรรดาอุปกรณ์ไฮเทคที่มีในยุคปัจจุบันเลยครับ เทคโนโลยีของ บี เอ็ม ดับเบิลยู ในงาน ซี อี เอส ปีนี้นะครับหนึ่งในตัวแรกเลยนะครับคืออันนี้ครับเขาเรียกว่า Robot Valet ครับตรงนี้เนี่ยคือรถยนต์ที่พร้อมจะเข้าไปจอดนะครับด้านหลังตรงนี้เนี่ยจะเป็นลานจอดรถ ซึ่งเราจะเห็นตัวหุ่นยนต์ข้างหน้าเนี่ยครับที่อยู่บนล้อสองล้อเนี่ยนะครับตัวเนี้ยเราได้จองที่จอดรถเอาไว้แล้วครับแล้วก็หุ่นยนต์ตัวนี้เข้าไปสำรวจแล้วครับว่าในลานจอดรถเนี่ยมีช่องว่างตรงไหนว่างอยู่นะครับแล้วก็ได้ทำการจองที่จอดรถให้กับรถยนต์คันนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว พอเราขับมาถึงลานจอดรถนะครับหุ่นยนต์ตัวนี้ก็จะวิ่งมาต้อนรับ ว่าเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาคุณไปที่จอดรถที่เราจองไว้นะครับแล้วเดี๋ยวดูครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับเมื่อเราต้องการที่จะขับรถไปยังที่จอดครับลองดูครับ นี่นะครับเขาก็จะเริ่มเคลื่อนแล้วครับบอกว่าเนี่ยต้อนรับเข้าสู่ลานจอดรถอันนี้นะครับ เราก็แค่ขับตามตัวนี้ครับบนหุ่นยนต์เขาจะบอกว่า follow me นะครับแล้วก็จะมีชื่อขึ้นด้วยครับเป็นชื่อเรานะครับหรือว่าชื่อคนขับรถคันนี้ ขณะตอนนี้นะครับรถกำลังเคลื่อนไปที่ ลานจอดรถหรือว่าช่องจอดรถที่ว่างอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะตามไปดูเลยครับว่าเวลาเขาจอดรถเนี่ยจะจอดยังไงนะครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมตามผมขึ้นไปชมบนรถเลยนะครับ ถึงตรงนี้เนี่ยคนขับรถนะครับเขาจะลงมาเพื่อมานั่งตรงบริเวณ ที่จอดรถข้างๆก็คือหรือว่าหรือว่าที่นั่งผู้โดยสารดูนะครับไม่มีคนขับรถอยู่ในรถแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในรถพร้อมกันครับ ไม่มีไม่มีไม่มีคนขับเลยนะครับรถคันนี้ ตัว robot คันข้างหน้าเนี่ยที่บอกว่าจองที่จอดรถให้เราแล้วก็พร้อมแล้วครับที่จะพาเราไปที่ที่จอดรถ รถคันนี้จะทำการเคลื่อนที่ด้วยตัวเองนะครับไม่มีคนขับนะครับสังเกตครับพวงมาลัยขยับเองนะครับรถเคลื่อนที่ไปยังช่องจอดที่ว่างอยู่ อ่าลองดูด้านขวานะครับด้านขวาเนี่ยเป็นช่องจอดที่เราจะเข้าไปจอดครับ มีการขยับขึ้นหน้าอีกครั้งหนึ่ง ทุกอย่างอัตโนมัติหมดเลยนะครับ จอตรงกลางนี้จะบอกครับว่าเป็นกล้องถอยหลังกับตรงเป็นคล้ายๆเป็นเรดาร์ที่มองจากเหนือรถนะครับลงมาว่ารถเนี่ยกำลังค่อยๆถอยเข้ามาในที่จอดรถโดยที่ ไม่มีคนขับอยู่เลย ทุกอย่างเคลื่อนที่แบบอัตโนมัตินะครับ นี่นะครับก็เป็นตัวอย่างว่าเราสามารถที่จะเอารถยนต์ของเราเนี่ยเข้าไปจอดอยู่ในลานจอดรถโดยที่เราสามารถล็อกที่จอดรถไว้ได้ล่วงหน้าพอขับมาถึงลานจอดจริงๆเนี่ยเราสามารถลงจากรถไปได้เลยนะครับรถเนี่ยก็จะเคลื่อนที่ไปยังช่องจอดที่ว่างอยู่แล้วก็จอดให้เราโดยอัตโนมัติทุกอย่างครับถือว่าสะดวกมากๆนะครับไม่ต้องไปขับรถวนหาที่จอดรถเองอีกต่อไปครับ นอกจากนี้ยังมีรถยนต์อีกหลากหลายค่ายนำรถยนต์คอนเซปต์มาจัดแสดงในงานนี้อย่างคับคั่งซึ่งส่วนมากจะมีแนวคิดไปในทิศทางหลักๆก็คือการทำให้รถยนต์สามารถขับเคลื่อนด้วยตัวเองได้การหันไปใช้พลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือ Zero Emission ความปลอดภัยในการขับขี่เพื่อลดปริมาณผู้เสียชีวิตบนท้องถนนหรือ Zero Fatality การตรวจจับใบหน้าและรับรู้ว่าผู้ขับขี่คือใครรวมถึงการแชร์รถยนต์กับบุคคลอื่นๆเพื่อลดปัญหาสภาพการจราจรและยังเป็นการจัดการทรัพยากรได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นลดปริมาณของรถยนต์ที่จะจอดอยู่กับที่ให้น้อยลงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้โดยคอนเซปต์ต่างๆทั้งหมดนี้จะเป็นสิ่งที่ค่ายรถยนต์ทุกค่ายต่างมุ่งมั่นที่จะพัฒนาเพื่อที่จะไปให้ถึงมันให้ได้ไม่ว่าจะต้องใช้เวลาอีกนานนับสิบปีก็ตาม
ครับและนั่นก็คือเทคโนโลยียานยนต์
ใช่ครับ
นะครับที่แบบว่าอัจฉริยะมากแล้วนับวันเนี่ยเขาบอกว่า
อืม
อะไรฮะช่องว่างของคำว่าเทคโนโลยีแบบพวกมือถือไอ้พวกคอมพิวเตอร์กับยานยนต์เนี่ยมันจะใกล้เข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆจนแบบจะกลายเป็นเนื้อเดียวกัน
ใช่ครับ อืม
ต้องรอดูนะครับว่าจะได้ใช้กันเมื่อไหร่นะครับแต่นั้นคือของคุณอูจาก
ครับผม
ซี อี เอส ช่วงหน้านะครับ DigiLife Gadget ผมไปเอา gadget เก๋ๆนะครับมาจากทางญี่ปุ่นครับจะเป็นอะไรนั้นต่อติดตามกัน
หนีไปเที่ยวญี่ปุ่นมาตอนปีใหม่อะมีแกดเจิตกลับมาฝากพวกเราด้วยพักกันสักครู่ครับ
ใช่เลย
ยุคโซเชียลใครๆ ก็ติดแฮชแท็กร้องไห้หนักมาก จะวัยรุ่น วัยทำงาน ไปยันรุ่นคุณพ่อคุณแม่ ติดมือถือหนักขนาดนี้จะไม่ปวดตาจนร้องไห้หนักมากได้ไง ให้ฟิล์มและกระจกกันรอยโฟกัส Blue Light Cut ช่วยถนอมสายตาคุณ ด้วยเทคโนโลยีกรองแสงสีฟ้าที่เป็นอันตราย ติดโฟกัสแล้วชีวิตดีดีๆรู้ยัง
กลับเข้าสู่รายการ DigiLife ครับ ช่วงนี้นะครับ อย่างที่เกริ่นไปครับ เรามี gadget ใหม่ๆ มารีวิวให้ชมในรายการนะครับ นี่คือช่วง DigiLife Gadget ครับ
Gadget วันนี้นะครับพอดีตอนช่วงปีใหม่ผมก็คุณอู๋หนีไปไปปฏิบัติภารกิจนะฮะผมก็หนีไปเที่ยว
อ่า ครับ
นะครับค่อนข้างจะทำงานคู่ๆกันมากเลยนะ <laughs> นะฮะพอดีผมไปเที่ยวผมก็ไปไปที่ญี่ปุ่นแล้วผมก็เข้าร้านลอฟที่ญี่ปุ่นแล้วผมก็ดูเอ้ยมันมีของอะไรบ้างนะครับคือเราก็มองหาของ
ครับ อืม
gadget ที่ไม่ล้ำเกินไปแล้วคนซื้อได้ผมก็เลยดูเอ๊ะตอนนี้คนญี่ปุ่นก็ซื้ออะไรกันบ้างตอนนี้ก็ก็เลยเอาของเก๋ๆมาสองชิ้นนะฮะชิ้นแรกอันนี้เนี่ยไปเจอที่ญี่ปุ่นมา
อ่า ครับ
คือมันคือ cardboard นั่นแหละ
ก็คือไอ้แว่นตา วีอาร์
ใช่
ครับ
นะฮะแต่ว่าอันนี้เนี่ยเขาจะขายแบบว่าเป็นแพ็คพร้อมคอนเทนต์เรียบร้อยแล้ว
อืม
คือบางคนจำนวนมากเนี่ยซื้อ cardboard มาเนี่ยแล้วจะดูอะไร
ไม่มีคอนเทนต์ให้ดูเนอะ
ไม่มีคอนเทนต์ให้ดูนะครับอันนี้เนี่ยจะบอกกันเลยครับว่ามันเป็นแพ็คเนี่ยอันเล็กๆเนี่ยนะฮะ
ครับ
ครับนี่ผมแกะแบบสดๆเลยนะฮะ
นี่คือยังไม่ได้แกะใช้เลยใช่ไหมครับ
นี่คือยังไม่แกะใช้เลยนะครับเพราะผมบอกว่าอยากให้คุณผู้ชมได้ดูพร้อมกันเนี่ยนะฮะ คือพอแกะออกมาปุ๊บเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นแพ็คปุ๊บ ราคา หนึ่งพันสองร้อย เยนนี่บอกราคาไปราคาไม่แกะเลยเนี่ย
อ่า
นะฮะ ก็อ่ะเนี่ยแหละปึ๊บ อ่ะเป็น cardboard อย่างนี้หน้าตาอย่างนี้นะครับก็เหมือนที่เราคุ้นเคยครับแกะ
ครับ
cardboard ออกมานะฮะปึ๊บพับใส่ วี อาร์ แล้วก็ว่าไป
อ่าครับ
แต่ที่เก๋ของเขาคือทุกๆอันของเขาเนี่ยนะฮะมันจะมีคอนเทนต์เฉพาะ คือจริงๆเขาทำคอนเทนต์มาให้เรียบร้อยแล้วคือกล่องเนี้ยดูรถไฟเหาะตีลังกา
อ๋อ ข้างหน้าเขาจะมีบอกว่าให้คอนเทนต์อะไรมา
ใช่ และข้างในเนี่ยนะฮะเขาก็จะมีโค้ดปุ๊บอยู่คือถ้าเกิดว่าคุณซื้อมาแล้วคุณไม่รู้จะดูอะไรเนี่ยนะครับข้างในเขาจะมีโค้ดให้เรียบร้อยว่าอ่า
ครับ
คุณจะต้องไปดาวน์โหลด
ไอ้รถไฟเหาะตีลังกานี่จากไหน
อ่าเปิด รถไฟเหาะตีลังกา
ครับ
นะฮะคุณก็เอาเอามือถือของคุณเนี่ยไปสแกนในนี้ซะเขาก็จะบอกให้เนี่ยนะครับปุ๊บก็มีคู่มือบอกอย่างนี้ให้สแกน คิว อาร์ code อันนี้นะนะครับคุณก็จะเข้าไปที่คอนเทนต์อันนั้นแล้วคุณก็ประกอบแว่น วี อาร์ เนี่ยนะฮะแล้วคุณก็นั่งดูไปได้เลยนะครับ
ครับ อ๋อ ครับ
ซึ่ง ในชุดซีรีส์เนี่ยนะครับนอกจากมีตัวรถไฟเหาะตีลังกาแล้วมีดำน้ำมีอะไรมากมาย
อืม
เยอะแยะก็เรียกว่าคือมันเหมือนแบบว่า พันสองร้อย เยนถ้าเกิดคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณสักสามร้อยกว่าบาทมั้ง
ครับ
สามร้อยกว่าบาทนะฮะแล้วก็สามร้อยกว่าบาทเนี่ยครับก็คือซื้อให้เด็กๆซื้อให้ลูกหลานเนี่ยเอาไปเล่นได้เลย
อืม
อ่าแบบแบบว่าลูกๆแบบงอแงงอแงอ้าวลูกเอาไปเล่นเลยนะครับแล้วถ้าเกิดว่าคุณลูกแบบติดใจนะครับมีคอนเทนต์อื่นก็ไปซื้อเพิ่มเติมได้หรือคุณจะไปโหลดออนไลน์อะไรก็ว่ากันไปได้นะครับนี่คุณอุปกรณ์ให้เรียบร้อยเลย
นี่ ระหว่างที่คุณแก่กำลังบรรยายอยู่นะครับผมก็ผมก็ประกอบซึ่ง ซึ่งประกอบไม่ได้
ซึ่งประกอบไม่ได้จริงๆคู่มืออยู่ข้างหลังนะฮะก็จริงๆ
คือคือต้องบอกว่าตัวนี้ จะซับซ้อนกว่าการ์ดบอร์ดปกตินิดนึงเพราะว่ามันจะมีส่วนขยายออกมา
ใช่
ซึ่งด้านหลังกล่องเมื่อกี้ผมแอบอ่านแล้วนะครับเขาบอกว่าสามารถให้คนที่ใส่แว่นเนี่ยใช้ได้ด้วยปกติคนที่ใส่แว่นเนี่ยเจอการ์ดบอร์ดประกบเข้าไปเนี่ย
อ๋อไม่ได้
ไม่ได้อันนี้มันมีส่วนขยายให้แบบมีช่องว่างระหว่างการ์ดบอร์ดกับแว่นตา
อ่า
อ่านะครับทำให้เราแบบมีมีมีระยะห่างระหว่าง
ใช่
นิดนึงให้แบบคนใส่แว่นก็ใช้ได้
อ่านะครับก็อันนี้ก็คือเป็นเป็นเหมือนเหมือนของเล่นง่ายๆนะครับที่แบบว่าเขาเรียกว่าตอนนี้ก็กำลังขายกันที่ญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ
อ่า ครับ อืม
อีกชิ้นหนึ่งอันนี้พอดีแฟนผมไปเดินมาแล้วเขาชอบมาก
ครับ
เป็น เรียกว่าก็คือเป็นสายคล้องคอ
น่ะ
ที่มาควบคู่กับ iPhone เขาว่าเพราะว่าเป็นอะไรคือผู้ชายเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหานี่หรอกคือผู้ชายเนี่ยกับพวกมือถือเนี่ยเก็บในกระเป๋ากางเกงอยู่แล้วไม่มีปัญหาเรื่องตกหล่นหรืออะไรทั้งสิ้นแต่ผู้หญิงเนี่ยด้วยความที่เขาพกเนี่ยแล้วบางทีเดินทางแล้วแบบว่าเดี๋ยวลืมเดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี่เดี๋ยวนั่นใช่ไหมฮะก็จะเป็นสายคล้องคอแบบว่า
ครับ
ก็จริงๆมันก็คือมันก็คือแบบว่าเป็นเรียกว่าฮะสายที่แบบว่าล็อกกับตัว iPhone ไว้แล้วอย่างหนาแน่นด้วยนะครับเดี๋ยวผมขอแกะพร้อมๆกันเลยปึ๊บ นี่เราก็แกะออกรายการแบบแบบ unbox เลยนะ ปึ๊บ
อันนี้จริงๆแล้วตัวที่เสียบกับตัว iPhone เนี่ยมันจะเป็นตรงหัวหัวเสียบชาร์จ
เป็นคู่อ่ะใช่นะครับ อ่ะอันนี้นี่เป็นของนี่เวอร์ชันเวอร์ชันพิเศษเป็นของมิกกี้เมาส์ด้วย
ครับ
นะครับ จุดเก๋อยู่ตรงนี้ฮะ ผมแกะดึงสายมาด้วยปึ๊บ คือตัวที่เสียบ iPhone เนี่ยมันจะเป็นขั้วตรงนี้ซึ่งขั้วตรงนี้เนี่ยนะฮะมันก็จะมาใส่เข้ากับ ตัว iPhone ของเรานั่นเองสมมติผมเอาตัวนี่คือตัว iPhone เจ็ด Plus นะครับ เอาเนี้ยเสียบตรงนี้คือปกติเราต้องไปคล้องที่อื่นใช่ก็คือเสียบกับที่ชาร์จนี่แหละครับปึกเข้าไปนะครับ
เสียบมันเสียบชาร์จอ่า
แล้วล็อกปึกพอล็อกปุ๊บนะครับคราวนี้ ยังไงก็ไม่หล่น ยังไงก็ไม่หล่นฮะ
ยังไงก็ไม่หล่นนี่ไม่ต้องเอามือรองก็ได้ครับ
ไม่ต้องมือนี่มือรออันนี้ผมเอามือรอเลยอ่ะเดี๋ยวกลัวตกอ่ะแต่เนี้ยคือเหวี่ยงๆเงี้ยก็ไม่หล่น
โอ้ไม่มันแน่นแน่นหนาขนาดนี้เลย
มันแน่นหนาฮะเพราะว่ามันใช้ระบบคือมันไม่ได้เสียบไปเฉยๆนะคือเสียบแล้วคุณต้องขยับสลักนิดนึงเพื่อให้มันล็อก
อืม อ๋อมันมันมันมีที่ล็อกแต่ถ้าเกิดตอนจะปลดออกก็คือให้เราเลื่อนเลื่อนที่ล็อกนี้ลงมา
ใช่ ใช่ ใช่ครับแล้วคุณก็ดึงออกได้ปกติ
อ่าถ้าถ้าถ้าเลื่อนที่ล็อกปุ๊บนี้คือง่ายเลยนิดเดียวแต่ถ้าเกิดกดเข้าไปเนี่ยแล้วก็เลื่อนล็อกปุ๊บ
ใช่ ปึ๊ก
อันนี้คือแน่นละสนิทเลย
คราวนี้ คราวนี้แล้วก็คล้องได้เลยนะครับ
คืออย่าว่าแต่แบบเวียงเวียงเลยครับคือขนาดพยายามเอามือดึงอย่างเงี้ยดึงไม่ออกเลย
ใช่นะครับอันนี้ก็เป็นสายคล้องคอแล้วก็เหมาะกับคุณผู้หญิงนะครับหรือ
อืม เรียบร้อยครับอันนี้เสร็จผม
หรือจริงๆผมผมว่าเดี๋ยว เดี๋ยวสีคุณก็หวานแหววไปหน่อยนะ แต่ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าคนที่แบบว่าใช้แบบว่าบางทีแบบว่าไปทำงานพวก organizer อะไรเงี้ยแล้วแบบต้องพกไปบ่อยแล้วแบบว่ากลัวหล่นหายก็อันนี้ก็
ฮะ
work เหมือนกัน
แล้วความยาวมันก็พอที่จะเอามาเล่นได้
ใช่นะครับแล้วถ้าเกิดจำเป็นต้องจำเป็นต้องแบบว่าหยิบมาใช้ก็ก็ถอดออกมาแล้วก็ใส่แล้วก็ปิดกลับไปเหมือนเดิม
อ่า อืม
นะครับก็แนะนำกันสองชิ้นหาซื้อได้ที่ญี่ปุ่นทั่วไปห้างทั่วไปมีขายครับเดินไปก็เจอแล้วกัน
โอเค อ่า เขามีของน่ารักน่ารักอย่างนี้เยอะเลย
ใช่นะครับส่วนบางอันของเมืองไทยก็อาจจะมีเอามาขายบ้างอย่างสายเนี่ยก็เห็นบางร้านก็มีเอามาขายเหมือนกันนะครับก็ดูของแท้ของปลอมหน่อยแล้วกันแล้วก็ถ้าเกิดว่าจะเลือกใช้จริงๆนะครับดูตรงสลักดีๆคือถ้าเกิดคุณใส่แล้วแบบขยับ
นะครับ อ่า ขอแบบแน่นๆนะแน่นๆอย่างนี้
แน่นๆแล้วกัน
อ่า
นะครับอืม
โอเคครับนี่คือช่วง DigiLife Gadget นะครับเดี๋ยวพักกันสักครู่เดียวครับช่วงหน้ามาดาวน์โหลดแอปพร้อมกันในช่วง App Focus ครับ
ยุคโซเชียลใครๆ ก็ติดแฮชแท็กร้องไห้หนักมาก จะวัยรุ่น วัยทำงาน ไปยันรุ่นคุณพ่อคุณแม่ ติดมือถือหนักขนาดนี้จะไม่ปวดตาจนร้องไห้หนักมากได้ไง ให้ฟิล์มและกระจกกันรอยโฟกัส Blue Light Cut ช่วยถนอมสายตาคุณ ด้วยเทคโนโลยีกรองแสงสีฟ้าที่เป็นอันตราย ติดโฟกัสแล้วชีวิตดีดีๆรู้ยัง
กลับเข้าสู่รายการ DigiLife ครับช่วงนี้นะครับคุณผู้ชมหยิบเอาสมาร์ทโฟนนะครับหรือว่าแท็บเล็ตที่มีอยู่ขึ้นมารออยู่ที่หน้าจอเลยครับเราแนะนำแอปและกดดาวน์โหลดไปพร้อมกันนี่คือช่วง App Focus
อืม แอปโฟกัส
สนับสนุนโดยฟิล์มและกระจกกันรอยโฟกัสโดนใจทุกหน้าจอสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต
แอปโฟกัสอาทิตย์นี้นะครับขอแนะนำเกมแล้วกันนิดนึงเพราะไหนๆก็ก็แล้ววันนี้เราออกอากาศวันวันวันเด็กด้วยแหละนะฮะวันเด็กก็คือแนะนำเรื่องของเกมด้วยแล้วกันนะครับเกมแรกเนี่ยถ้าเกิดว่าคนที่โตมากับเกมยุคเล่นแลนเนี่ยจะคุ้นเคยกับสิ่งที่เรียกว่า
ครับผม อ่าครับ อืม
Counter Strike
อ่าใช่ครับ
นะครับแล้วก็เราจะสู่การเล่นเป็นหน่วย SWAT นะครับเข้าไปบุกไปไปตามตึกต่างๆเพื่อสู้กับผู้ร้ายใช่ไหมฮะมันมีเกมบน
อืม ครับ
iPad เกมหนึ่งครับเกมนี้ต้องบอกว่าคนทั่วไปอาจจะไม่ค่อยได้เล่นเพราะมันมันอยู่บน iPad only แต่สนุกมากจริงๆไปเจอครับชื่อเกม Door Kicker
ครับ
Door Kicker เนี่ยคือเกมที่เราวางแผนว่าเราเป็นหน่วยสวัสดเข้าไปปรับกับผู้ก่อการร้ายนะครับแล้วเราต้องคอยวางแผนว่าจะให้แต่ละคนเนี่ยทำหน้าที่อะไรทำอะไรก่อนทำอะไรหลังจะทุบประตูเข้าไปก่อนเสร็จแล้วปุ๊บถ้าเกิดเจอคนดักจะต้องให้ใครเข้าไปบุกบุกเข้าไปเพื่อไปยิงถ้าเกิดวางแผนผิดเจ้าที่เราเสียชีวิตหรือจะต้องโยนระเบิดเข้าไปเพื่อโยนไอ้พิ
อืม
flashbang อะปึ้งเพื่อให้คนมองไม่เห็นแล้วก็จากนั้นปุ๊บก็บุกเข้าไปได้นะครับเกมนี้สนุกมากทีเดียวนะครับอาจจะเสียตังค์แต่ว่าผมรับรองเลยว่าเล่นแล้วเพลินมากทีเดียว
ครับ
Door Kickers ครับผม
ครับผม ถัดมาอีกเกมหนึ่งนะครับเป็นเกมที่ผมเชื่อว่านี่คือเป็นเกมแบบไอเดียแนวคิดใหม่
ฮะ
ตอนแรกเนี่ยเล่นแล้วอาจจะงงๆนิดนึงแต่เล่นไปเล่นมาสนุกมากนะครับเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่เราจะเป็นเหมือนกับเป็นนักสืบที่จะต้องหนีตำรวจ
ครับ ฮะ ฮะ
แล้วก็เขาจะเป็นคล้ายๆเป็นช่องการ์ตูน
ตึ้ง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 มา
ตอนเล่นเนี่ยจะเป็นช่องการ์ตูนหลายๆช่องโดยที่แต่ละช่องเนี่ยเราสามารถที่จะลากนิ้วสลับช่องกันได้
ใช่ครับ
แล้วการที่เราลากนิ้วสลับช่องเนี่ยทำให้เนื้อเรื่องมันเปลี่ยน
ฮะ
นั่นคือหมายความว่าในแต่ละในแต่ละฉากที่เราจะต้องวิ่งผ่านไปเนี่ยเราจะต้องมีการสลับให้ถูกต้องที่สุดคือเราจะต้องสลับให้ไม่โดนตำรวจจับในแต่ละในแต่ละฉากที่ออกมา
หรือเจออุปสรรคถ้าเกิดว่ามันผ่านไปได้ปุ๊บเนี่ยก็คือวิ่งผ่านจบฉากได้ก็ดูฉากถัดไปนะฮะ
ใช่ ใช่แต่ถ้าเกิดผ่านไม่ได้มันก็จะไปติดที่ช่องใดช่องหนึ่งบอกว่าเราโดนจับที่ช่องนี้เราก็ต้องสลับใหม่
ใช่ครับ
เล่นไปเล่นมาเนี่ยโอ้โหซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆนอกจากสลับฉากแล้วยังต้องมีหมุนฉากอีก
ฮะ ต่อไปมีเยอะมากครับเล่นไปเรื่อยๆจะแบบว่าโอ้โหมีตัวละครเยอะโผล่มาใหม่วุ่นวายมากนะครับ
เออ ใช่ครับแต่ว่าเกมนี้สนุกจริงๆนะครับชื่อว่า Frame แล้วก็เป็นเกมบนทาง
สนุกจริงๆ
iOS แล้วก็ Android เกมนี้ไม่ฟรีนะครับเสียเงินแต่ว่าผมเชื่อว่าใครเล่นแล้วคงจะติดใจแล้วก็สามารถเอามาบอกต่อให้เพื่อนๆเนี่ยเล่นได้กันแบบนี้เลย
ครับ ครับ
อ่านะครับเกมนี้ชื่อ Frame ครับ
อ่ะมาถึง App of the Week นะครับหรือพูดง่ายคือ Game of the Week ก็ได้นะครับอาทิตย์นี้ต้องบอกว่าเป็นอาทิตย์ที่เราระลึกความหลังนิดหนึ่งเอาไหนๆจริงๆก็วันเด็กด้วยหลายๆคนอยากกลับเป็นเด็กนะครับหนึ่งในเกมอมตะที่ทุกคนคิดถึงในวันเด็กมากเลยก็คือ
ครับ
Rockman
Mega Man อ่า
Mega Man นั่นเองนะครับตอนนี้ Capcom นะครับปล่อยแล้วครับ Mega Man นะครับตั้งแต่ภาคหนึ่งถึงภาคหกนะฮะ
ครับ
ออกมาเวอร์ชันให้คุณเล่นบนมือถือได้นะครับไม่ว่าจะเป็น iOS หรือ Android นั่นเองไปโหลดกันได้นะครับเสียตังค์แล้วก็มีถ้าเกิดใครซื้อ iOS จะมีระบบ bundle ก็คือซื้อเหมาเลยหกเกมนะครับเล่นกันเลยทีเดียว
หกภาค
หกภาค
โหยังจำภาคแรกได้ไหม
ผมจำได้ผมไม่เล่นไม่เคยผ่านตัวที่สองเลย
ภาคแรกเนี่ยมีคัตแมนมีกัตแมนอะไรพวกนี้ครับ
คือ มีไอแมนเนี่ยจำได้นะครับแล้วว่าเราเริ่มมาเล่นสูตรโกงภาคสองอะนะครับก็ภาคแรกมันไม่มีสูตรไง
อ่านะครับ ครับ
<laughs> นะครับก็ไปตามหาความฝันในวัยเด็กได้นะครับในมือถือของคุณนั่นเอง Mega Man ภาคหนึ่งถึงภาคหกเลยไปโหลดกันได้เลยนะครับ
ครับผมนี่คือ App Focus และนี่คือรายการ DigiLife ประจำสัปดาห์นี้นะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามพวกเราได้ผ่านทางโซเชียลมีเดียด้วยครับทาง Twitter แอท DigiLife ที วี แล้วก็ไปกดไลค์ในแฟนเพจ Facebook เราที่ DigiLife TV ด้วยครับ
ดูรายการย้อนหลังครับ ยูทูบ ดอท คอม สแลช ดิจิไลฟ์ทีวี แล้วก็เว็บไซต์ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ดิจิไลฟ์ ดอท ที วี ครับ
เรากลับมาพบกันแบบนี้นะครับทุกคืนวันเสาร์เวลาเที่ยงคืนตรงที่นี่ช่อง Nation ที วี สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ